สวัสดีครับ ตอนนี้กำลังเข้าสู่หน้าฝนนะครับ ก็ <coughs> อยากจะมา เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าฝน ระหว่างยุคนี้กับยุคก่อนๆ สมัยก่อนตอนที่ผมยังเด็กนะครับ ช่วงเข้าหน้าฝนเนี่ย มันเป็นหน้าฝนเนี่ยมันเป็นช่วงที่ ชาวเกษตรกรทั้งหลายโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำนานะครับ เป็นช่วงที่ เป็นยุคที่จะต้อง กอบโกยนะครับ ตุนอาหารตุนเสบียงนะครับ หมายถึง ช่วงหน้าฝนเนี่ย ปลาก็จะเกิดการ เมื่อมีฝนตกมานะครับ ปลาที่อยู่ในแอ่งน้ำ เขาก็จะขึ้นมาเรียกว่าปลาขึ้นนะครับ ขึ้นมาเพื่อที่จะทำการ วางไข่ขยายพันธุ์นะครับ ภายในพริบตานะครับ ปลาก็จะมีอีกมากมายก่ายกองเลยนะครับ กบเขียดอึ่ง หอยปูปลาก็จะขยายพันธุ์เช่นเดียว ภายในพริบตาเนี่ยมากมายก่ายกองนะครับ นี่คือในสมัยอดีตนะครับ ในอดีตนั้นเนี่ยอาหารธรรมชาติเนี่ยหากินได้ง่ายสบายมากไม่ต้องใช้เงินซื้อนะครับ แต่ยุคปัจจุบันนี้ กินทั้ง เรียกว่าต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่า เราพึ่ง เคมีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ทำให้ ความเป็นธรรมชาตินั้นนะมันไม่บริสุทธิ์นะครับ สมัยที่ผมยังเลี้ยงควายตอนเด็กนะครับพอช่วงที่ฝนมาปุ๊บเนี่ย ปลามันขึ้นจาก หนองน้ำประจำหมู่บ้านเรียกว่าชลประทานหมู่บ้านนะครับ สมัยนั้นเรียกชลประทานหมู่บ้าน พอน้ำมาปุ๊บเนี่ย ปลามันก็จะออกมานะครับ ออกมามันจะขึ้นมาจากหนองน้ำนั่นน่ะ แล้วก็พวกผมเนี่ย ก็จะทำการถอดกางเกงเลยนะครับ จากกางเกงขาสั้นขายาวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะหาเป็นอุปกรณ์ในการจับปลานะครับ จับใส่กางเกงใส่ เรามัดเอากางเกงขายาวมาแล้วก็มัดขาทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็จับปลามาก็ใส่เข้าไป ในขากางเกงนะครับ จับปลามาก็ใส่ในกระเป๋ากางเกงในขากางเกงที่เรามัดขาเอาไว้แล้วนะครับ แป๊บเดียวก็เต็มถุงเต็มขากางเกงแล้วนะครับ ได้อาหารกินมากมายก่ายกองนะครับ นั่นคือยุคก่อนสมัยก่อนนะครับ ในยุคนี้นะครับ มันไม่ใช่แบบนั้นแล้วนะครับ คนทำมาหากินประเภทนี้ นับวันก็จะมีน้อยลง น้อยลง น้อยลงนะครับ เพราะเหตุใด เดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ